ตอนนี้นะคะเราขึ้นมาอยู่ที่สถานี Taipei International Stadium ใช่ปะ
Taipei เมน
ไปไหน
1815
เรามาออกที่ทางออก M2 อันนี้นะคะที่รอรถบัส เดี๋ยวน่าจะใช้เวลาพอสมควรในการเดินทางไปหมู่บ้านแมว ใครชอบแมวนะรอดูกันเลยมันจะมีแมวเยอะมาก เดี๋ยวขอตัวไปรอรถก่อน น่าจะอีกสักแป๊บ
ไปไหนกันครับไปไหนกันครับ
ไปไหนวะประมาณ2 ชั่วโมง
หมู่บ้านแมว
ใช่หินเย่หลิว
อ้าวไม่ใช่หมู่บ้านแมว
ไปเย่หลิวก่อน
เมื่อกี้เพชรชี่บอกไปหมู่บ้านแมว
อ้าว ไปไหนวะ
เย่หลิวก่อน
อ๋อ
จะมีหินใช่ อุทยานหินกันนะครับ
เข้าใจผิดแหละ คิดว่าไปหมู่บ้านแมวก่อน เดี๋ยวเราไปอุทยานหินก่อน
Hello my friend this is เยริว เรากำลังจะไปอุทยานหินกันนะครับ
อุทยานหิน
อุทยานหิน Hey did you me Say hi.
Hello my friend. ตื่นยัง
ตื่นแล้วมั้ง
วันนี้เราได้สมาชิกเพิ่ม ลูกทัวร์เพิ่ม3 คน
อยู่เมืองไทยไม่เคยเจอกัน มาอยู่นี่ได้เจอ
หนาวอ่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เย่หลิว เย่หลิว เดี๋ยวเราจะไปดู อุทยานหิน แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องไปซื้อตั๋วก่อน
อ่ะ
ลมพัดฟิว
จังหวัด
บัตรอะไรอ่ะดาว
ใช่ thank you
โอเคเย่หลิวเย่หลิวจีโอเจียวบ้า
ตอนนี้ฝนตกนะคะแต่เรามีความเตรียมพร้อมพกเสื้อกันฝนมาจากที่ กรุงเทพ เขาบอกว่า former มัน like a princess แต่ไม่ดูไม่เห็นออกเลยว่ามัน like a princess ยังไง ฝนตกอะ แต่ว่า
อยู่บ้านเราถ้าฝนตกเราออกไหมไม่ออก
เราก็สู้นะ เมื่อกี้คือมันเป็น
ไม่มาแล้ว
Q Princess แต่ว่าอันนี้มันจะเป็น Queen Head ก็คือจะเห็นแบบ เห็นเป็นแบบใหญ่ๆเลยอะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
ไปดูได้เนี่ยเดินลงมาแล้วมั้งเนี่ย
สวยแน่นอน
หินนี่มันมีความหมายยังไงบ้างครับ
มันเป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติสร้างขึ้นมันแปลกคนก็เลยมากันอยากรู้ความหมายมันจะมีเขียนอยู่ตามป้ายครับ
ป้ายเนี่ยครับ
ใช่ครับอันนี้บอกว่าระวังคลื่นใหญ่มาก
ตอนนี้เรามาอยู่ข้างบนละฝนแอบเบาลงนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นวิว แต่ยังไม่เห็น Queen Head นะคะ ตรงนี้เป็นแค่แบบรอบๆนอกเฉยๆ เดี๋ยวพาให้ดูวิว ระวังนะ มาที่นี่นะคะ มีกฎข้อห้ามอยู่ ก็คือว่าห้ามไปเหยียบบนหิน แล้วก็ห้ามไปจับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะสึกหรอ คือเขาก็อยากให้มันคงสภาพเดิมมากที่สุดอะไรเงี้ย
อันนี้เสียงนะ
นั่นแหละไอ้ที่กันไอ้ที่ล้อมไว้
มีดั้งอยู่
เห็นป่ะเห็นคนต่อแถวป่ะ
แค่นั้นแหละ นั่นแหละแค่นั้นแหละ
ไอ้ที่หินรอบๆ
Just a rock. <laughs> It is a rock. พอแล้ว เขาคือใครครับ
The statue of Middle Intention is a reminder of his brave action in March.
แปลว่า
แต่ว่านี่ผู้ชายคนนี้ครับช่วยเด็กนักเรียนนะครับจากการจะตกน้ำเนาะเขาได้ว่ายน้ำไปช่วยเด็กนักเรียน
อ๋อ
เห็นเกาะนั้นไหมครับผม
ครับผม ว้าว
ครับผมนั่นแหละแต่เขาไม่ได้ไปถึงนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับไม่ได้ครับผม
ไปช่วยแต่ช่วยไม่ได้ก็เลยตายกันหมดเลย
ก็ตายทั้งคู่ครับผม
น่าเศร้า
น่าเศร้า ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ตลาดปลา Taipei นะคะ หรือ Fish Market ที่พวกเรารู้จักกันนั่นเอง เดี๋ยวข้างในมันจะมีของสดด้วยแล้วก็ของที่สามารถซื้อกลับมาทาน หรือว่าออกมาทานตรงบริเวณนี้ได้ เดี๋ยวพาไปดูกันข้างในเลยว่าเป็นยังไงเลย
ต้องเป็นลงคอจ่อ
ขาย
ใหญ่มากเลยอะ
ยังเกาะอยู่เลย
ขอปูเทียบกับใบหน้าหน่อยครับ <laughs> งอนกัด
หน้าก็ใหญ่ดี
หิวปะ ปูหรือเอเลี่ยนเนี่ย เดี๋ยวเราจะกินอะไรกันบ้าง
หิว ซูชิซุปมิโซะซุปอร่อย
ไม่กินปูเหรอครับ
ฮะไม่มีตังค์เลี้ยงด้วย
จบ
ชมพูเลย
แจกไหมครับ
โจกุลเลี้ยงปูหน่อยครับ
น้องโชกุนน้ำตาจะไหลครับตัวเป็นหมื่นครับเลี้ยงไม่ไหว
แค่ขายังแค่ประมาณ 1,800
ขาหนึ่งก็เป็นพันแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนของที่สามารถซื้อกลับบ้านได้ ก็จะมีที่เป็นทั้งแบบปลาดิบ แล้วก็เป็นแบบซูชิแบบนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบพวกปลาดิบ ก็จะเป็นแบบ มีให้เลือกเยอะมาก นี่มีเป็นแบบที่เขาทำให้เรานะ ไอ้ปูตัวเมื่อกี้ที่พาไปดูก็จะเป็นแบบนี้เลย คือสามารถกินได้เลย หรือถ้าใครแบบอยากที่จะได้ จากบ่อแล้วให้เขาทำให้เป็นซาชิมิหรืออะไรเงี้ย เขาก็สามารถทำให้ได้ มากเลยอ่ะ มีกุ้งด้วยอ่ะ โอเค ได้ไปแล้ว ไปกินกัน ดีอ่ะสดชื่นอ่ะ
สดชื่นเหรอ
หมายถึงสตรอเบอรี่เหรอ
เรียกให้หันมา
เฮ้ในที่สุดเราก็ได้มากินแล้วนะ ที่มาจองไว้ตั้งแต่วันแรกที่มาถึงที่นี่หมาล่า มีอะไรบ้างนะ
ก็อันนี้เป็นหม่าล่า อันนี้ซุปผัก อันนี้ไม่เคยลอง
อันนี้
It's very tough. I'm very confused.
Yes, I'm also
You too?
yeah.
นี่ทำอะไรกันครับ
ตักน้ำจิ้มที่งงๆแล้วก็ตักอะไรก็ไม่รู้แล้วก็แบบ
ที่แตกตรงนี้แทน
งงเวอร์แล้วก็
น้ำจิ้มมีประมาณ
คือ
18 ล้านอย่าง
แล้วคือแบบจะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ที่ปรุงไปเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ยังไม่ได้ตักน้ำเลย
What
กระเทียมเยอะมาก
มีปัญหาที่น้ำเนี่ยไม่รู้เจ้าน้ำมันเป็นเมนเลย
อะไรไม่รู้
ฝั่งนี้น้ำซุปอะไรบ้างครับ
มาล่าทั้งสองฝั่งเลยครับ
เป็นชอบความร้อนแรงหม่าล่าคือทีเด็ด
หมาล่าเด็ดอยู่แล้วครับ
ลูกชิ้นกุ้ง ดูกุ้ง กุ้งเป็นตอนๆนะ เป็นเนื้อแบบนี้เลย
ช่วย recommend เนื้อที่
อร่อยนะ
อร่อยนะครับ
ถ้าเด็ดเลยใครๆก็ว่ามันเด็ดจริงก็ต้องอันนี้ครับ แอนกัสตัวนี้ก็คนชอบแทรกมันหน่อยแล้วก็อันนี้แต่อันนี้คนไม่ชอบมันน่าจะชอบ อันนี้ก็ลายหินอ่อนแต่เด็ดเลยก็จะเป็นสองตัวนี้
โอเคครับ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่เมาคง เดี๋ยวเราจะมาแก้ตัวที่เมื่อวานเรามาแล้วมันปิด แล้วก็วันนี้เปิดแล้ว แถมฝนไม่ตกด้วยสำหรับใครที่อยากจะมา ราคาขึ้นกระเช้า ขึ้น 120 ลงอีก 120 ทั้งหมดเป็น 240 แต่ถ้าใครขึ้นแล้วไม่อยากลงก็อยู่ข้างบนไปเลย
ถ้าเราซื้อ one day pass ไทเป one day pass 1ใบฮะใบละ150 บาท เขาจะแถมคูปองแบบนี้มา คูปองนี้หนึ่งในนั้นจะเป็นแบบว่ามีสิทธิ์ซื้อตั๋วขึ้นเมาคงกระเช้าเมาคงในราคาใบละ50 จาก 120 เท่ากับลดไป 70 บาทเลย คนที่จะซื้อไอ้ one day pass เมาคงกอนโดล่าก็อย่าซื้อครับ อย่าพลาดเหมือนพวกผมนะครับ โดนไป 8 คนใบละ 350 จุกเลย เสียดายมาก
เดี๋ยวเฟี้ยวเบา
ไอ้สกี่คนสี่คนมีคนบอกว่าขาไปเป็นกระจกนะ
ตอนขาไปอันนี้เรานั่งแบบธรรมดาไปก่อน เพราะว่าแบบที่พื้นเป็นกระจกมันต้องรอ 40 นาที เราก็เลย เดี๋ยวว่าจะนั่งแบบกระจกตอนขา
ปรากฏว่าขากลับรอ2 ชั่วโมง
นี่ที่เราเห็นสวนสัตว์
โอ้ยสวย
หนาวมากเลย
This is frog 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 yeah กบ
ซ่อมซ่อม frog
frog frog ออกออกออก
No I'm not frog I'm fry
You are pig ด้วย
Yeah พริกด้วย
พริกดวบคือ
หมูดุดหมูดุดพริกด้วย
อะไรโอ๊ยนี่มันห้องน้
เอาเหรอ ฮอทดอกอีสานบ้านเฮา
เอาย่างไหนอ่ะ
ทำกันสด
มาแล้ว
กินด้วย
เฮ้ยทะลุออกมา
อร่อย อร่อยไหมครับ ยัง
ยังไม่ได้กิน
น่าเกลียดอ่ะ
ไม่ได้กินเยอะ
จะเหลือรองเท้าได้อยู่
เดี๋ยวเริ่มแล้ว
เรากินฟรีแล้วกัน
อยากกินเยอะนะทำไมอ่ะฐานะเราไม่ค่อย
โอ้ยโดนหัวโดนหัว
นึกว่าแบบว่าเดี๋ยวไปกินต่อเลย
อร่อย
เอาไปแฮกของ
โคตรอร่อยอ่ะ
ถึงอร่อยวะ
นี่เจออากาศหนาวๆนะ
ในส่วนที่อร่อย
โอ้ย
อ๋อเหรอ
ต้องกัดให้ขาด
ติดฟันด้วย ติดฟันนี้
เราจะคิดไหมว่าเป็นหรอชา เรานี่หนึ่งไหม classical อูหลง tea
เจลลี่
แล้วใบชาอยู่ไหนวะ
นี่ไงเขากองอยู่
อยู่ในกองใช่ไหม
ใช่
อ๋อ น้ำร้อนราดนี่ได้คนละเท่านั้นแหละ
ส่งแก้วมาเลยค่ะ
อ่ะส่งแก้ว
จีอ่ะ
อะไร
เยลลี่
มันคือจี
เยลลี่
เยลลี่ชา เป็นไง
เหมือนซุปต้มจีนจีนอ่ะ
แต่ว่ายากลิ่นยาไม่ค่อยแรงมันจะจืด
ยาไม่แรง
จะ
เป็นซุปไก่ที่มีกลิ่นชา
เป็นไงบ้างครับซุป
เอาเหรอมีกลิ่น
ใช้ได้ค่ะ เป็นเหมือนไก่ต้มซุปจีนจีนหน่อย มีชา มีใบชา มีพุทราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ผลตัวไปหน่อย
เหมือนมันมีเกากี้
มีแบบพุทราหรืออะไรเงี้ย
จะติดคอไหม
เอาน้ำอีกเนาะ
So good ต้องใช้รูปากของเรานะฮะ ใช้อากาศดูดเข้าไป มันจะทำปฏิกิริยากับเอนไซม์ทำให้เนื้อไก่อร่อยขึ้นแล้วมันเย็นนะครับ
อะไรเย็น
การซดที่ถูกต้องเป็นยังไง
เบาๆพอ อ้าวไม่มีเสียงเลยคนนี้ เฮ้ยโหเงียบกริบ
มันใกล้ไหม ช่องไหน
จะเข้ามาในปากกูละ
เมื่อกี้อากาศเย็นไง
ลุงแม่งตดโคตรเหม็นเนี่ยล็อกตัวกูด้วย
แว่นขึ้นฟ้าแล้ว
ตอนนี้เราเป็นขากลับแล้วก็จะนั่งแบบ Crystal Cabin เป็นพื้นเป็นกระจก นี่เป็นอย่างนี้
โอ้
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
มันจะวิววิว
พี่ออฟกลัวความสูงอ่ะ
ทำไมพี่อ๊อฟไม่มองต่ำ
Easy easy
ไหนดูพื้นหน่อยพี่อ๊อฟ ดูพื้นดูพื้น
ยืนนี่ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน
อุ้ย
ยืนขาตรงๆ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยืนไม่ได้
มันแบบ
มันวิววิว
ได้พี่เหยียบไม่ได้มันจะหล่นลงไป พี่เหยียบไม่ได้จะตกพี่เหยียบไปเหยียบตรงนั้นเดี๋ยวมันตกลงไป
ก็อันนี้เป็นแบบที่มันเป็น Crystal Cabin นะ แล้วก็ ตรงนี้มันจะเป็นกระจกสามารถมองเห็นวิวจากใต้เท้าเราได้เลย แต่ว่าก็จะเสียวๆนิดๆสำหรับใครที่กลัวความสูงนะคะ ก็ดีนะ เป็นเหมือนวิวแบบ รอบๆ ข้างบนน่าจะมีกระจกด้วย
มันจะดูอะไรหรอ
มองฟ้าไง เปิดประทุน
ยืนอยู่เหนือป่า
เฮ้
ลงมาเป็นยังไงบ้าง
Easy ครับ กระเช้าใสกันงั้นแหละครับทำอะไรผมไม่ได้หรอก โอ้ยทำไมนี่หรอกเพราะว่าขี้กลัวครับ
เดี๋ยวตัดภาพเข้าไป before กับ after ไหม
เดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะครับว่ามัน easy แค่ไหน
Easy มาก
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่หน้าร้านชาไข่มุกที่เขาบอกว่าดังที่สุดในไต้หวัน ไม่รู้ดังที่สุดหรือเปล่านะ แต่ว่าคนเข้าคิวกันเยอะมาก ชาไข่มุกร้านนี้อยู่ที่กงกวน ตอนนี้กำลังต่อแถวอยู่ แล้วก็นี่หน้าร้านคนต่อแถวเยอะมาก
ไหนบรรยากาศร้าน
เขย่าก่อนอย่าเพิ่งเจาะอ่ะเอาไปก่อน
มันเหมือนกันหรือเปล่า
นี่ได้มาแล้ว
ไปร้านรองเท้าลง
แต่มันต้องเขย่าก่อนนะ ความหวานของไข่มุกอ่ะ มันละลายไปกับตัวชา แล้วถึงจะกินได้ เพราะว่าไข่มุกที่นี่มันจะหวาน เขาบอกว่าทีเด็ดอยู่ที่ไข่มุก
ไปเปล่าเที่ยว
หวานมาก
ตอนนี้เรามาที่ เขาเรียกว่าอนุสรณ์สถานของเจียงไคเช็คว่า เป็นหนึ่งใน ที่เช็คอินที่คนควรที่จะมาแต่ตอนนี้เรามาตอนกลางคืน มาดูกันว่า สวยแค่ไหน สวยมาก สำหรับใครที่ จะมา Taipei ขอแนะนำเลยว่าต้องมาคือความ สวยของที่นี่อ่ะมัน ต้องมาดูเองให้เห็นกับตา ก็คือถ้าสมมติว่าใครจะมาประมาณ6 โมงหรือว่า5 โมงอย่างเงี้ยมันจะมี ทหารที่เขาเดินเปลี่ยนขบวนเขาบอกว่ามันเนียบแล้วก็สวยงามมาก แต่ตอนนี้ขอไปถ่ายรูปชมทัศนียภาพก่อนนะ สำหรับวันนี้นะคะ ที่พาไปเที่ยว Taipei มาทั้งหมดนี้ก็ข้อมูลอาจจะมั่วบ้างผิดบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเที่ยวกันแบบมั่วๆส่วนใหญ่ก็จะเน้นกินซะมากกว่านะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบก็สามารถช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับ Petchii Neepaitiew วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ เปียกฝนนะไปก่อนนะ <laughs> ไม่ไหว